น้องพาไปเบิ่งโตไปเบิ่งน้ำน้ำท่วมซ้ำใดซ้ำใดแล้วสิพาไปเบิ่งจ้ามาเด้อค่ะมาเด้อ มาค่ะมามามา พาไปเบิ่ง ตา มาค่ะไปเบิ่งน้ำ วิววิวน้ำขางทาง แรงมาก สวยบ่ค่ะสวยบ่ มีป่าอ้อยมีป่าเขามี ทุกอย่าง พี่น้องจ้า เก็บภาพบรรยากาศ น้ำท่วม สวยๆฝากตอน แลงจ้า สวยมากค่ะ น้ำท่วมค่ะ สวยงาม น้ำท่วมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศตอนแลงเก็บภาพสวยๆวิวสวยๆน้ำร้ายค่ะน้ำท่วม น้ำท่วมทงไฮทงหน้า เพราะว่าน้ำเขื่อนปล่อยน้ำลงมา น้ำมันท่วม สวยปะค่ะมีหอเรือ มีเรือ มีเรือสวยมากวิวสวยๆค่ะ